โหลสวัสดีครับ ผมก็ พบกับผมน้อง Sho Chanel อีกครั้งนึงนะครับ แล้วก็นี่ก็มาอยู่ใน EP 3 เนาะการทำไรเดอร์สีขาวใช่ไหมครับ ผมน่าจะทำได้ใน EP นี้นะครับผม อย่างแรก เพราะว่าผมไป ฆ่าคน อันนี้ต้องขอโทษคนที่ PVP ด้วยกันนะ ฆ่าคนจนถึงเลเวล3แล้วเนาะ อย่างแรกเลยเราต้องมารีตัวก่อนตรงนี้ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ล่างสุด นี่ไงดีแล้ว โอเค เป็นแบ็คไรเดอร์ ไม่ใช่ดิแบงค์ไรเดอร์หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว แล้วเราก็ไปตรงที่หินผาเลยนะครับผมไอ้เหี้ยรถก็ช้าชิบหาย ใครรู้นะครับบอกหน่อยนะครับว่าอัพข้างล่างนั้นยังไงนะครับผม เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นเนาะ ผมรอบนี้ผมก็จะมาทำไรเดอร์สีขาวนะครับ ต้องใช้ PVP 3เพื่อนผมบอกมาไม่ใช่ดิ เป็นคนอังกฤษละมั้งผมถามเขาว่าต้องใช้อะไรบ้างเขาก็บอกว่าใช้นู่นนี่นั่นแล้วก็เลเวล3ซึ่งตอนนั้นผมยังเลเวล2อยู่เลยทำไม่ได้ก็สงสัยอยู่ วันนี้นี่แหละครับผมจะทำได้อย่างแน่นอนหรือเปล่านะ <laughs> ผมคิดว่าผมจะใช้ไรเดอร์ขาวไปยาวๆก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกลับเป็น ริวฮะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมไรเดอร์แม่งริวคีกากกว่าเพื่อนเลยทั้งๆที่มันเป็นพระเอก ใช้เงินน้อยด้วยอะไรด้วย แต่ตอนที่ผมลองใช้ปากกาเบนนะครับผมมันก็ดีนะมันชื่อว่าอะไรไม่รู้อะ นีโอหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ โอเคเราก็ขึ้นมาตรงนี้ นี่ไง แล้วก็เปลี่ยน เราได้อะไรมาด้วยในบางอันก็ไม่รู้จักเพราะเหมือนว่าเป็นของใหม่หรอมั้ง เรามากดใช้เอเตอร์เด็กกันเลย นี่ไงมันได้มาแล้วไวท์เด็กสีขาว เย่เย่ในที่สุดก็ได้มา ได้มันมาแล้วทุกคน เราก็ลองไปกดใช้กันเลยดีกว่า ว่าแต่ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโทรศัพท์ผมปัก น่าจะทางนี้ยังมั้งเนี่ยใช่ โอเคใช่ฮะ ต่อไปก็คือ กดใช้นะครับผม ก็มาอยู่ที่หน้ากระจกแบบนี้แล้วก็กดไปที่เอทีเด็กสีขาว แล้วกดใช้ไปเลย นี่ไง กลายเป็นไว้แล้ว นี่ชิน นี่ไง ก็จะเป็นไรเดอร์สีขาวแบบนี้เลยนะครับผม นี่ ได้ไรเดอร์สีขาวมาสักที เอ้า มีการ์ดแค่4ใบเหมือนกันเหรอ ไรเดอร์สีขาวการ์ดน้อยมากเลยอะ มาฆ่าไอ้ที่นี่กันดีกว่า มาดูกันนะครับ skill แรกเป็นดาบอุ้ยไม่ใช่ดาบนี่มันเป็นหอกอะไรสักอย่างนะ skill แรกอุ้ยตีทีโคตรแรงอ่ะมาดู skill Z กันบ้างดีกว่าZ เป็นโล่นะครับผม Z เป็นโล่ โคตรดีนะ ดีดีผมชอบ Z เป็นโล่มาดู skill R กันบ้างนะครับผม skill R เรียกนกขาวออกมาเนาะโอเค แล้วก็มาดู skill ulti กันนะครับแล้วกูตายก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายแค่เลี้ยงไม่โต โอเคโอเคไม่ตายนะครับผมไม่ตายเนาะ ไม่ตาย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  เรียบร้อยครับผมฆ่าได้ <laughs> แล้วกูจะไปสู้กับใครได้นะเลือดเหลือแค่เนี้ย โอ้ไม่มีฮิวด้วย ชิบหายแล้ว ต้องรอเวลาหมดอย่างเดียวนะครับผม ขอไปแอบก่อนแล้วกัน ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับไรเดอร์สีขาวนะครับ หนีมันก่อนดีกว่าเลือดผมเลยนิดเดียว เดี๋ยวมันก็ตามมาไล่ฆ่าผมอีก รอก่อนนะครับเราต้องรอเวลามันหมดเนาะ ภารกิจของเราก็สำเร็จสักทีนะครับเป็นไรเดอร์สีขาว เดี๋ยวผมจะบอกทางนี้นะครับไรเดอร์สีขาว ต้องใช้ไอ้สีขวา อันนี้นี่ไอ้ที่ผมมี2อันข้างล่างอ่ะไอ้ที่ FADRIC อ่ะนั่นแหละต้องใช้ทั้งหมด20อัน แล้วก็ ใช้ปีกขาว7อันเลเวล3เอติเด็ก1ต้องใช้นี่เท่านี้ครับผม แล้วก็ไปที่หลังอันนั้นเลยครับหลังเขาตรงป่าเลยครับ ก็จะได้ไรเดอร์สีขาวไรเดอร์ลับนี่มา ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับไรเดอร์ที่เป็น ที่ทำพันสัญญากับนกขาวครับผม เบิร์สไม่ใช่เบิร์สมันเป็นตัว B นี่หว่า ไว้ปะ ไม่ใช่เหมือนกันอะ โอเค จริงด้วยสิครับเผื่อมีคนอยากจะลงด้านอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเนาะ ผมเล่นในโทรศัพท์ครับทุกที เผื่อมีคนอยากจะลงดันอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปลง เดี๋ยวผมจะพาทางไปด้วยเดี๋ยวผมจะ แนะนำทางด้วย อาจจะเงียบๆนิดหน่อยเพราะไม่มีอะไรคุยนะครับคุยกับคนไม่เก่ง ขอเช็คดูหน่อยอ๋อจริงด้วยลืมบอกไปเลยครับแล้วมันก็ต้องใช้เงินอีก 4,000 ด้วยนะครับผมเงินข้างล่างอะครับ แล้วก็อันนั้นน่าจะ 3,000 ละมั้ง ไม่ก็ 6,000 เรานะนี่ครับผม แล้วเป้าหมายของผมมันก็สำเร็จลุล่วง โดยใช้เวลา3 วัน ผมฆ่าคนแค่3 คนหมูก็ขึ้นเลเวล3เลยอะ ขอดูดิเมื่อกี้ผมฆ่าคนไปเลเวลเพิ่มขึ้นไหม ไอ้ก็เพิ่มอยู่นี่ แต่เพิ่มน้อย ไปทางนี้จำได้ โอเคงั้นเรามาดูท่าแปลงร่างกันดีกว่า ท่าแปลงร่างของสีขาวเนาะไม่ต้องไปอ่านชื่อมันที่ผมมันนะ นี่ชินนี่ ก็จะเป็นไรเดอร์สีขาวก็จะเป็นตัวแบบนี้นี่ไง จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผม นี่คือไรเดอร์สีขาวเนาะ จะบอกนางเอกก็ว่าได้ฮะ แต่ว่าดูทรงไปดูทรงมามันก็ คล้ายๆกับไวท์อยู่นะครับไนท์มันก็คล้ายกับไนท์อยู่นะครับผม ดาบก็เหมือนกันเห็นไหม อย่างแรกก็คือเลี้ยวมาทางนี้แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือขวา ตรงซ้าย แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา โตะแล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา แล้วก็ตรงไปเลย แล้วก็จะเจอนี่ไง นี่ไง เจอแล้ว ตีโคตรแรงอะครับ เอาตรงๆ ตีธรรมดาแรงโคตรเลยไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ลองดู skill แรก ไฟระดับเป็นตัว นี่ นี่ออก แล้วก็นี่ตีไป โอเคงั้นเรามาดู skill Z กันบ้างดีกว่าครับผม skill Z คือการเรียกโล่นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ไง อ๋อ มีทั้งโล่และดาบนะครับผม โล่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เหมือนว่า damage ของเราจะลดน้อยลงนะ ลดลงน้อยลง โอเค ตัวสีขาวนี่ถือว่าดีแล้วนะครับผม มาดูตัว R กันบ้างดีกว่าครับผม เป็นการเรียกนกขาวออกมานะ นี่ นี่ แล้วก็ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มให้ถึง ulti แป๊บนึง เรามาดู ulti ของเจ้าตัวนี้กันดีกว่า เราต้องฟาร์มให้ถึง ulti ก่อน ulti ต้องใช้ค่า เจ้านั่นถึง อุ๊ย <laughs> เดา enter deck เดาโคตรง่ายอ่ะ นี่ไง มันใช้ประมาณ 83 80เหรอ 70 ประมาณ 70 80อะครับผม ประมาณนั้นนะ แล้วเรามาดู ulti กันดีกว่า เดี๋ยวได้ขอดูก่อนว่ามันใส่การยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อู้ อู้ ว้าว ก็ดีอยู่นะครับผม ดีอยู่ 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 ถือว่าดีอยู่นะครับ โอเค ผมชอบหมดทุกอันยกเว้น ulti <laughs> โอเคครับผม เหมือนว่าคนกำลังจะตาย แล้วก็เหมือนว่าพวกคุณกำลังจะตายใช่ไหม แล้วอยากออกจากดันนี้ ก็มีวิธีออก ไม่ต้องฆ่าตัวตายนะครับ ตอนแรกผมก็ฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องฆ่าตัวตายนะ ก็ตามผมมานี่ได้เลย มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ มันจะมีให้กดออกอยู่ ตรงนี้ไง เนี่ย แล้วก็กดออกไปเลยครับผม แล้วก็จะขึ้นหน้านี้มา มี ก็ สวัสดีสำหรับคลิปนี้ผมก็จบ EP 3 นะครับ อาจจะมี EP 4 นะครับผมจาก EP 4 ผมน่าจะ เติมรหัสใหม่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำโซดาให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ